และนี่ก็รถคันสีดำนะครับ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ สวยมากๆ สีดำเงาวิ้งเลยครับ อืม โอเค เรามาดูข้างในกันบ้างครับ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ สวย วัสดุด้านในเป็นซอฟต์นะครับ นุ่มนะฮะ ให้พื้นผิวสัมผัสนุ่ม ส่วนเบาะก็ให้เป็นเบาะหนังนะครับ นั่งสบาย ตัวรถหลังคาเป็นหลังคาพาโนรามิกด้วยนะครับ กว้างมองเห็น แสงไฟบนหลังคาเลยนี่นะครับ โอเค ลูกค้าสนใจ รถคันนี้นะครับ ติดต่อหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สาม สาม นะครับ โทรหาผมได้เลยครับ อ้นครับ ผมอยู่จังหวัดอุบลนะครับ ครับ อันนี้ก็คือหน้าจอปกตินะครับ เราจะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ย จะมี ฟังก์ชัน สัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ แล้วเราก็กดเปิดเลยครับ อ่า แล้วเราก็กดเปิด เปิดใช้งานเลย
Three thirty.
ครับ ตัวนี้ก็จะมีเสียงธรรมชาตินะครับ อ่า พร้อมหลับ เป็นวิว ใช้เวลานอนหลับงีบประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ พักผ่อน เอาไว้ใช้เปิดตอนนอนแบบ เอ่อ ง่วงนอนนะครับ เรารู้สึกอยากจะนอนพักผ่อนสักงีบสักชั่วครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ร่างกายแบบว่าเออได้สดชื่นแล้ว พักฟื้นแล้วก็ได้ขับรถต่อไปได้อีกยาวๆนะครับ นี่ฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจครับ ตอนนี้หน้าตาผมก็ดูง่วงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา เอนหลังนอนหลับ สักครู่นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย